วันนี้นะครับผมจะพามารู้จักกับโครงการดีๆนะครับเกี่ยวกับโครงการอบรมหลักสูตรการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทและการจัดการความขัดแย้งในระบบสาธารณสุขครับตามพระราชบัญญัติการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทพุทธศักราช 2562 รุ่นที่ 1 นะฮะซึ่งกิจกรรมในครั้งนี้จัดตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 21 สิงหาคมครับภายในงานเนี่ยผมไปดูคร่าวๆแล้วนะฮะโอ้ดีมากๆเลยพูดเกี่ยวกับในเรื่องการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทนะฮะรวมถึงทฤษฎีที่เราจะเอาไปประยุกต์ใช้นะฮะที่ผมชอบจริงๆเลยก็คือในเรื่องของการปฏิบัติจริงครับบรรยากาศข้างในจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยครับ
กระทรวงสาธารณสุขกล่าวรายงานว่ากระทรวงสาธารณสุขมีคดีขึ้นสู่ศาลประมาณ 30 คดีต่อปี รัฐต้องจ่าย ค่าเสียหายประมาณ 200,000 บาทต่อคดี รวมเป็นเงิน 6 ล้านบาทต่อปี
ปัญหาเรื่องการบริการด้านสาธารณสุขเนี่ยมันจะมีความหลากหลายนะครับแล้วก็เป็นบางเรื่องที่เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ ความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนในกรณีที่อาจจะมีผลกระทบที่เกิดจากการบริการด้านสาธารณสุขนะครับซึ่งจะทำให้เกิดปัญหาข้อพิพาทนะครับจึงได้จัดการอบรมหลักสูตรผู้ไกล่เกลี่ยตรงนี้ให้เกิดความเข้าใจทั้งสองฝ่ายระหว่างทาง ผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนนะครับกับทางกระบวนการในทางสาธารณสุขเนี่ยนะครับจะต้องได้รับการแก้ไขกฎหมายมีกฎหมายอะไรในเรื่องของการที่จะต้องให้สิทธิแก่พี่น้องประชาชนด้วยนะครับและในกรณีที่มีเหตุการณ์เกิดขึ้นเนี่ยเราจะมีการพูดคุยเยียวยาหรือแก้ไขปัญหาเนี่ยให้กับทางผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนตรงนี้เนี่ยอย่างไรจึงเป็นที่มาที่ เกิดการอบรมหลักสูตรไกล่เกลี่ยตามพระราชบัญญัติไกล่เกลี่ยข้อพิพาทนะครับ 2562 ฉบับนี้นะครับโรงพยาบาลที่อยู่ในความดูแลของกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยเป็นจำนวนมากนะครับแล้วก็มีผู้ใช้บริการในแต่ละเดือนเนี่ยไม่น้อยกว่าเดือนละเป็น1 ล้านคนนะครับดังนั้นปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยเราจะต้องรีบแก้ไขโดยเร่งด่วนนะครับดังนั้นจึงต้องจัดสร้างบุคลากรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการไกล่เกลี่ยตรงนี้มาให้เกิดความสบายใจแก่พี่น้องประชาชนและเกิดความสบายใจต่อบุคลากรทางการแพทย์ต่อไปครับ